วิชาการประมาณราคางานโยธา
จุดประสงค์รายวิชา หนึ่ง เข้าใจหลักการประมาณราคางานโยธา และประยุกต์ใช้โปรแกรมสำเร็จรูป สอง แยกรายละเอียดวัสดุ ค่าแรงงาน และราคากลางงานโยธา สาม มีคุณธรรมและจรรยาบรรณในงานประมาณราคาโยธา สี่ มีความสามารถประยุกต์ใช้จัดการเกี่ยวกับเอกสารการประมาณราคากลางของงานโยธาประกอบการเสนอราคา
สมรรถนะรายวิชา หนึ่ง แสดงความรู้เกี่ยวกับหลักการ กระบวนการประมาณราคางานโยธา โดยประยุกต์ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเสนอราคา สอง แยกรายการวัสดุ คำนวณปริมาณและราคากลางจากแบบและรายการของงานโยธา สาม ประยุกต์ใช้การจัดทำเอกสาร ลงรายการประมาณการงานก่อสร้างเพื่อการเสนอราคา
คำอธิบายรายวิชา ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับการแยกรายการปริมาณวัสดุงานโยธาจากแบบรูปรายการ ค่าแรงงาน ประมาณราคากลางงานโยธา เพื่อการเสนอราคา ประกวดราคา และใช้โปรแกรมสำเร็จรูปประยุกต์ใช้ในการประมาณราคา
ผลลัพธ์การเรียนรู้ระดับรายวิชา ประมาณราคางานโยธา และประยุกต์ใช้โปรแกรมสำเร็จรูป แยกรายการวัสดุ ค่าแรงงาน และราคากลางงานโยธา จัดการเกี่ยวกับเอกสารการประมาณราคากลางของงานโยธา ประกอบการเสนอราคา